ชุมชนบ้านกุดเป่ง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ชนเดิมเป็นชาวหงสา แขวงหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ถูกกวาดต้อนมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ในสมัยพระวอพระตา ที่ได้อพยพหนีภัยสงครามมาที่ดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาผู้นำตระกูลหงสา ได้อพยพมาจากดอนมดแดง มาตามลำน้ำเซ เพื่อหาถิ่นในการทำมาหากินที่สมบูรณ์จนถึงบริเวณกุดกว้าง ซึ่งเป็นวัดป่ากุดกว้าง บ้านกุดเป่งในปัจจุบัน จึงมาตั้งรกราก ต่อมาได้เจอภัยน้ำท่วม ทำเลไม่เหมาะสม จึงได้อพยพมาอยู่ดงป่าใหญ่เหล่าหง ในช่วงรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาเกิดโรคหาระบาด ผู้คนล้มตายจำนวนมาก จึงได้อพยพแตกออกมาเป็นสองบ้าน คือบ้านกุดเป่ง เป็นกลุ่มใหญ่ต้นตระกูลหงสา และบ้านเหล่าหง จะเป็นกลุ่มเล็กกว่า ทั้งสองหมู่บ้านจะก่อตั้งช่วงปลายรัชกาลที่หนึ่ง รวมอายุราว สองร้อยยี่สิบ ปี โรงเรียนบ้านกุดเป่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ช่วงสมัยรัชกาลที่ เก้า ใช้ศาลาวัดบ้านกุดเป่งเป็นที่เรียน เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และไปต่อชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนชุมชนบ้านกู่จาน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นายบุญธงจักสาร ผู้นำชุมชนร่วมกับชาวบ้านกุดเป่ง ได้บริจาคที่สาธารณะ เก้า ไร่ สอง งาน เก้าสิบแปด ตารางวา ก่อตั้งโรงเรียนบ้านกุดเป่ง จนถึงปัจจุบัน จึงถือเอาวันที่ สิบสาม มิถุนายน เป็นวันสถาปนาโรงเรียน จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา แปดสิบ ปี ปัจจุบันมีผู้บริหารโรงเรียนเป็นท่านที่ สิบหก โรงเรียนบ้านกุดเป่ง อยู่ห่างจากตัวจังหวัดยโสธร สี่สิบห้า กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ติดกับเขตอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ สีประจำโรงเรียน สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ มีคุณธรรม สีแดง หมายถึงความกล้าหาญ อดทน ใฝ่รู้ ปรัชญาโรงเรียนบ้านกุดเป่ง มีคุณธรรม นำการกีฬา เด่นการศึกษา มุ่งพัฒนาชุมชน อัตลักษณ์ สุขภาพดี มีคุณธรรม เอกลักษณ์ ธรรมชาติร่มรื่น อุดมด้วยพันไม้ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นจามจุรี หรือช้ำฉา ที่แผ่กิ่งต้นสาขาให้ความร่มรื่น แหล่งเรียนรู้ ลำเซบาย ป่านาทาม ป่าโคกป่าดง การเลี้ยงวัวพื้นบ้าน การแปรรูปอาหารจากปลาและหน่อไม้ วิสัยทัศน์โรงเรียน เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน รับผิดชอบในหน้าที่ พัฒนาครูมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา สอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา สาม จัดภูมิทัศน์ในสถานศึกษาให้มีสภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน สี่ ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และจัดหากิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน หก จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและปลุกจิตสำนึกการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และท้องถิ่น โรงเรียนบ้านกุดเป่ง มีจำนวนนักเรียน ยี่สิบ คน ครูประจำการ สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กเล็ก หนึ่ง คน นักการภารโรงอัตราจ้าง หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานของนายภูมิสยามฉายละออ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเป่ง โดยมีนายจันทีพนาสัน กำนันตำบลเหล่าไฮ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาคนปัจจุบัน โดยในห้วงหนึ่งปีที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านกุดเป่ง ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการจัดการเรียนรู้ตามหลักการพัฒนาสมอง Brain Based Learning หรือ บี บี แอล เป็นการเรียนรู้ผ่านการเคลื่อนไหวร่างกาย มีการจัดประสบการณ์การเคลื่อนไหวร่างกาย โดยใช้สมองสัมผัสของจริง ให้ความสัมพันธ์กับการอ่านออกเขียนได้ โดยการนำกระบวนการกุญแจ ห้า ดอก มาดำเนินการบูรณาการให้เกิดความเหมาะสม อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมวันครู กิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมความมีระเบียบวินัย โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการภูมิสยามชัยละออ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเป่ง ได้มีการวางแผนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม โดยเน้นการอ่านออกเขียนได้ทุกคน รวมถึงการพัฒนาการวางแผนการศึกษาฐานสมรรถนะ ซึ่งครูจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ ได้รับการอบรม เพื่อพัฒนาการสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ ที่เน้นสมรรถนะของนักเรียนในทุกๆด้าน ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้โรงเรียนบ้านกุดเป่ง ขอขอบคุณท่านที่มาเยี่ยมเยียน และสวัสดีค่ะ